กินห่างๆกันก็ได้นะพวก
นายนั่นแหละมาเบียดจะไม่รู้จะเบียดทำไมหญ้าก็มีเยอะแยะ
ฉันขาดความอบอุ่น <laughs> แล้วสองตัวที่โชคดีมากเลยพวกลาบปากกินให้หมดลานนี่เลย
ไอ้พวกจะไปไหนจะไปไหนตกลงกันว่าจะมาแบ่งกันนะได้ปลาต้องแบ่งกันนะนี่จะหกคนเดียวเหรอไปไหนเอามาแบ่งกันกินด้วยเต้เราตกลงกันแล้วไอ้นั่นนี่แอบกินคนเดียวดิไอ้
อยู่มุมบนนี่สบายใจจังเลยมองเห็นวิวสวยมากเลย
ฉันกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักที ไม่รู้ว่าฉันจะอิ่มตอนไหนวะเนี่ยกินมา3 ชั่วโมงแหละทำไมฉันกินเยอะอย่างเงี้ยวะเนี่ย ไอ้ฉันรู้สึกว่า
ฉันผอมลงในช่วงนี้
นี่เจ๊ผอมแล้วเหรอ
ไอ้มีอะไรกับแก๊งพวกเราหรือเปล่า ไม่มีอะไรฉันไม่เคยเห็นกล้องแค่กลัวเท่านั้นเอง ใครว่ามาถ่ายแล้ว
กวนมากเลยกำลังกินอยู่ดีๆไม่อยากออกสื่อใครมาขอดูชัดๆสิ
ไปถ่ายที่อื่นเลยไปเดี๋ยวโดน ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบปากตัวเองมากๆเลยหักโยนทิ้งซะดีไหมเนี่ย
เมื่อวันก่อนฉันก็อาบน้ำมาแล้ว แต่วันนี้มันก็ยังคันอยู่
แล้ววันก่อนวันไหนพวก
วันก่อน3 เดือนที่แล้วนะ
โอ้สมควรคันแล้ว
ฉันต้องซื้อน้ำหอมมาฉีดซะแล้วรู้สึกว่าตัวเหม็นด้วยแล้วก็คันด้วย เบื่อตัวเองมากเลยไม่สดชื่นเลยต้องเกาแบบนี้ทั้งวันเลย
มีอะไรอยู่ในนี่พวกนายด้วยสิ
ไหนฉันดูด้วยสิ
สองตัวนายจะดูอะไรก็เรื่องของนายแต่ฉันไม่สน
ไม่สนแล้วก็เอาตูดไปไกลๆจะหันตูดมาใส่ทำไมนะฮะ
เตะกระเด็นสักทีที่เพื่อน ความสวยงามของตัวฉันนี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย คันมากเลย ฉันก็ดูตัวเองแล้วส่องกระจกดูแล้วสวยสวยแต่ทำไมไม่รู้คันคันสกปรกมากใช่ไหมเราเนี่ยต้องไปอาบน้ำซะละมั้งเนี่ย การจะมาขี้ใส่บ้านคนอื่นนี่มันต้องมีมารยาทต้องรู้จักกบไม่ใช่ว่าจะขี้แล้วเดินหนีไม่ได้นี่ดูมารยาทของพวกเราสิพวกเรามีมารยาทเหมือนกันทุกตัว
เฮ้ยนี่พวกนายดูอะไรฉันดูด้วยหน่อยสิ
ฉันก็ดูอะไรเป็นเพลินไปนั่นแหละว่าแต่นายมายืนบังลมทำไมวะเนี่ยอากาศกำลังสดชื่น ไม่ไหวเลยชอบสอนรู้เรื่องคนอื่นมากเลย ไปยืนที่อื่นได้ไหมพวกอย่ามาบังฉันแล้วก็กลิ่นนายนี่มันไม่ไหวเลย ไปเลย
เฮ้ยตัวเล็ก2-3 ตัวนี่ไปทำอะไรกันวะเนี่ยอย่ากวนกันเซ่อยู่นิ่งๆหน่อยรบกวนสมาธิมากเลยไม่ไหวเลยใครก็ได้ช่วยเอาไอ้3 ตัวนี้ไปอาบน้ำหน่อยดิ
ไอ้นี่อิ่มแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลยไม่ไหวเลยว่าแต่ไม่รู้จะทำอะไรฉันก็นอนเหมือนกันดีกว่าว่าแต่คนอื่นเราก็นอนเหมือนกันดีกว่าเมื่อยเว้ยไม่รู้จะไปไหนพักผ่อนกายกายาดีกว่าเว้ย
เฮ้ยเพื่อนยากฉันถามนายหน่อยได้ไหมหัวนายนี่มันสีเหลืองตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วพวกหัวฉันสีเหลืองแต่เกิดก็หัวนายน่ะเป็นยังไงสีแดงน่ะหัวฉันก็สีแดงตั้งแต่เกิดเราไม่เหมือนกัน ใช่เราไม่เหมือนกันแต่ที่เหมือนกันคือเราคัน
ไอ้นกสองสามตัวนั่นมัน ทำอะไรของมันนั่นน่ะคันยุกยุกยิกยิกแต่มันสวยมากเลย
ช่วงนี้ฉันเป็นยังไงไม่รู้รู้สึก ยังไงไม่รู้ไปไหนมาไหนมีแต่คนบอกว่าฉันหล่อขึ้นหล่อขึ้น ตั้งแต่ฉันไปตัดผมทรงนี้มานี่ฉันหล่อจริงหรือเปล่าทุกคนช่วยฉันดูหน่อยสิส่องกระจกทีไรนี่ฉันรู้สึกว่าฉันหล่อขึ้นเหมือนดาราคนหนึ่งสักคนนะไอ้นี่พวกไอ้พวกแง่แง่พวกนายจะกินดีๆไม่ได้เลยไงจะบินทั้งบินทั้งปีนไม่รู้กินใครเป็นกินใครทั้งตีนเหยียบโอ้โหนี่ลุมสกรรมกันเลยเนี่ยอาหารนิดเดียวนี่มาหลายตัวมากเลยไม่รู้จะยังไงเนี่ยแป๊บเดียวหมดละอ้าวหายไปไหนไอ้เพื่อนจำได้ไหนหมดแล้วเนี่ย หลงทาง มาด้วยกันหายเลยไอ้นั่นไปไหนวะ
โอ้โหใครมาทิ้งข้าวโพดไว้แถวนี้วันนี้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอาหารอยู่ตรงนี้มาเลยมาเลยมาเลยนี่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  มากินด้วยกันนี่ไม่รู้ว่าข้าวโพดของใครอะกินเลย
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ปลอดภัยเลยมาอยู่ท่ามกลางไอ้ฝูงตัวดำๆเนี่ยฉันหลงกลุ่มแล้วยังไงบ้างหนีดีกว่าเดี๋ยวหัวหน้าแก๊งมันเห็น สีฉันไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนใครอ่ะ หนีดีกว่าเดี๋ยวโดนลุม
เฮ้ยนี่พวกนายไปไฟกับฉันหน่อยสิไฟนี่นี่นี่มานี่
ไอ้สองตัวนี่มันอยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือยังไงวะเนี่ยกวนกันอยู่ได้เดี๋ยวจับโยนลงน้ำทิ้งเลย
เฮ้ยมองหน้าฉันทำไม
นายแล้วละมองหน้าฉันก่อนแต่แบ นี่ นายเด้พวกนายมีกี่คน
พวกฉันก็เยอะอยู่เหมือนกัน หรือจะเอา ในนี้อยากรู้มากเลยว่าใครคุม ใครใหญ่ในนี้
ไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้คือ เหม็นมาจากไหน